สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ สวัสดีหลาย ๆ ท่าน สวัสดีแฟนเพจนะคะ แฟนเพจ isuzu ตัวใหม่ 1.9 DDI Blue Power นะคะ พบกับอ้อในตอนเที่ยงค่ะ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมนะคะ isuzu สุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการ โชว์รูมตั้งอยู่เยื้องช้างสามเสียน นะคะ ไปมาสะดวก จะนั่งรถไฟฟ้าก็ได้นะคะ รถไฟฟ้า BTS มาลงหน้าโชว์รูมเลยนะคะ สถานีช้างเอราวัณทางออกที่2หรือว่าจะเป็นทางด่วนก็ได้นะคะ ทางด่วนกาญจนาภิเษก นะคะ กาญจนาภิเษกนี้เราลงที่เขียนว่าสมุทรปราการนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางไหน ป้ายจะมีเขียนว่าสมุทรปราการนะคะ ลงได้เลย มันจะมีทางแยกนะคะ สมุทรปราการกับสำโรง เลือกลงที่สมุทรปราการนะคะ จะวนลงหน้าช้างเลย อยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียน นะคะใครมาไม่ถูกโทรหาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 089-499-9840 นะคะ แล้วก็ ID Line aor5090 นะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อได้เลย หรือว่าจะทักแชทมาก็ได้นะคะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ วันนี้อ้อมารีวิวรถให้รับชมนะคะ เป็นพระเอกนะคะ ตัวนี้ของเรา Highlander Cab 1.9 DDI เกรด L ค่ะ ปกติแล้วจะมีแต่ LDA เนาะที่รีวิวมาทั้งหมด นี่นะคะ เพิ่งจะมาส่งที่โชว์รูมก็เลยมารีวิวให้รับชมนะคะ ตัวนี้จะไม่มีจอไม่มีกล้องหลังนะคะ เป็นเครื่องเล่นแบบ 2 ดีน ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะคะสำหรับเครื่องเล่นแบบ 2 ดีน เพราะปกติแล้วจะมีตัว S แล้วก็ LDA แล้วก็ตัว Z นะคะ ซึ่งตัวนั้นจะมีจอมีกล้องหลัง ส่วนตัว S ก็จะเป็น 1 ดีนนะคะ ตัวนี้เกรด L มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นแบบ 2 ดีน เราจะมาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวฟรอนต์ หน้าคอนโซลเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ใครที่ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาชมรถกันนะคะ หรือว่า ทานไปด้วยนะคะ ชมไปด้วยก็ได้คันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ขจร คุณขจรนะคะ กิตตะโกเข้ามารับชมนะคะ บางท่านอาจจะไม่ขึ้นชื่อนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้อ่านชื่อเนาะ คันสีดำคันนี้ค่ะ Highlander Cab 1.9 DDI เกรด L นะคะ จะมีสีขาวแล้วก็สีเมทัลลิกนะคะ สีขาวราคา 78,000 บาท ส่วนสีเมทัลลิกนะคะ ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์ มีให้เลือกนะคะ แต่ว่าราคาก็จะแพงขึ้นอีก 7,000 715,000 บาท นะคะ นอกจากเกรด L แล้วจะมีรุ่นย่อยอีกก็คือเป็น LDA นะคะ LDA จะมีจอมีกล้องหลังเพิ่มมาจากตัวนี้อีกนะคะ ทีนี้ตัวนั้นส่งมอบไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าขายดิบขายดีเนาะราคาต่างกัน 15,000 บาท รุ่น L มาแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้รับชมกัน นะคะ ดูไปด้วยนะคะทานข้าวไปด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ด้วยเพื่อนๆเราจะได้ดูไปด้วยกันนะคะ หรือว่าใครสนใจจากโพสต์ที่แชร์นะคะ อันนี้อ้อมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ มีค่าแนะนำให้สำหรับลูกค้าที่แนะนำหรือว่าแชร์โพสต์อ้อไปนะคะ มีคนสนใจมาจากโพสต์ที่เราแชร์ได้ค่าแนะนำไปเลยในวันออกรถนะคะคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ เกรด L สีดำ นี่เลย ด้านหน้าเป็นเหมือนกันนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 2 ชั้นนะคะ มีไฟ นี่ด้านหน้านะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ นะคะ มีไฟ daylight แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวนะคะ รูปโฉมภายนอกเหมือนกันเลยนะคะ กับเกรด LDA เดี๋ยวให้ชมด้านนอกก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในที่เป็นจุดแตกต่างกัน นี่ค่ะล้อแม็ก ตัวนี้ลายโรงงานเลยนะคะ นี่ยาง Bridgestone ค่ะ ขอบ 17 นะคะ แม็กขอบ 17 ลายจากโรงงานเลย คันนี้ก็ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์นะคะ รถเพิ่งจะมาส่งเมื่อเช้า ฟิล์มยังไม่ได้ติดนะคะ สังเกตว่ากระจกยังใสอยู่ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะกันรอย นี่สติกเกอร์กันรอยให้มีทุกคันนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เวลาส่งมอบแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็แกะตัวสติกเกอร์ตัวนี้ออกให้นะคะ มีที่หลังคาด้วย นี่ค่ะ อันนี้เราจะคลุมมาให้จากโรงงานเลยนะคะ รวมถึง นี่ เลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ แล้วก็ใบ Eco Sticker ด้วย นี่นะคะ ยังไม่ได้แกะออกจากตัวรถเลยนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ รถทุกคันจะมี Eco Sticker เขาเรียก Eco Sticker นะคะ เป็น เขาเรียกอะไรเหมือนบัตรประชาชนนะคะ ถ้าเทียบกับคนก็จะเป็นเหมือนบัตรประชาชนของรถทุกคันเลยนะคะ มีราคารถบอก เห็นไหมคะ แล้วก็มีรายละเอียดของตัวรถนะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งจากโรงงานมีอะไรบ้างนะคะ อยู่มาตรฐาน ระบบเบรกเป็นยังไงบ้าง นี่มีมอก.นะคะ แล้วก็ตัวนี้อัตราการกินน้ำมันนะคะ เราสามารถดูได้เลยนะคะ เวลาเราจะซื้อรถ นะคะ รถทุกคันมีแปะอยู่ที่กระจก เนาะ แล้วก็ลูกค้าสามารถดูได้ว่ารถคันนี้กินน้ำมันมากน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้สภาวะในเมืองนอกเมือง อันนี้มีบอกนะคะ แต่ว่าหน่วยจะเป็นลิตรต่อ100กิโลนะคะ ไม่ใช่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ลูกค้าลองดูนะ หน่วยลิตรต่อ100กิโลนะคะ อันนี้เราต้องไปแปลงเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ว่ารถยี่ห้อนี้คันนี้กินน้ำมันขนาดไหนนะคะ ซึ่งอีซูซุของเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละในการ ประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้ค่า CO2 นะคะ ค่ามลภาวะทางอากาศที่ท่อไอเสียปล่อยไอเสียออกมานะคะอันนี้จะมีตัวเลขบอกอยู่นี่นะคะ บางทีลูกค้าอาจจะ สอบถามจากเซลล์นะคะ เซลล์บอกกินน้ำมัน น้อยมากเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่มีข้อมูล ตัวนี้ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ข้อมูลจากตรงนี้ Eco Sticker นะคะ มีให้ทุกคันทุกยี่ห้อเลย ลูกค้าสามารถดูได้นะคะ แล้วก็เลขตัวถังนะคะนี่เลย เวลาลูกค้าได้รถแล้วนะคะ แจ้งลูกค้าพี่ได้รถแล้วนะคะ เลข เครื่องตัวนี้นะคะโอเค เพราะว่ารถแต่ละคันเลขก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เหมือน ID นะคะ ในบัตรประชาชนของเราก็จะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันเนาะรถ เลขของใครของมันนะคะ ใครสนใจตรงตัวไหนนะคะ รุ่นไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ ในระหว่างไลฟ์สด เนาะ ด้านท้ายค่ะ มาที่ด้านท้ายมือจับจะเป็นมือจับโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะไม่มีกล้อง ก็จะไม่มีตัวนูนๆออกมาตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเรียบไปเลยเห็นไหมคะ นี่ในรุ่นที่มีกล้องจะมีตัวนี้กล้องจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบ built-in ที่มือเปิดด้านท้าย ไฟท้ายแบบ2ตอนนะคะ ด้านบนกับด้านล่าง กันชนท้ายแบบ2 step นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่เหยียบสีดำนะคะ รถสีขาว ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ ตรงจุดนี้ แล้วก็โลโก้ DDI นะคะ ฝั่งด้านขวาของฝากระบะท้าย บันไดข้างมีมาให้ในรุ่นที่เป็นตัวยกสูง นะคะ เมื่อเปิด ประตูก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ไฮไลท์เราอยู่ด้านในนะคะ เราจะไปชมด้านในกัน ตัวนี้มาตรวัดนะคะ เกรด L กับ LDA เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย พอสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะ ไฟเครื่องยนต์หายนะคะ อันนี้คือการทำงานปกติของมาตรวัดนะคะ ไฟเครื่องยนต์ที่โชว์จะต้องหาย ถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้วไฟโชว์อยู่แสดงว่ารถยนต์มีปัญหานะคะ เราต้องไปดูสัญลักษณ์ที่รถแจ้งว่าที่โชว์มานะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ อันนี้ ที่ยังไม่หายไปนะคะ ก็คือปิดประตูไม่สนิทนะคะ ไม่ได้ปลดเบรกมือ แล้วก็ไม่ได้คาดเข็มขัด ส่วนตัวนี้ก็คือไฟเตือนให้เติมน้ำมัน อันนี้คือตัวมาตรวัดนะคะ ตัวปรับก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ กดได้เลยเห็นไหมคะ มาตรวัดก็จะเปลี่ยนทิป A ทิป B นะคะ วัดระยะทางแล้วก็อัตราการกินน้ำมัน อันนี้ระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะคะ น้ำมันเตือนแล้วแหละกระพริบแล้วแหละ แต่วิ่งได้อีก100 กว่าโลเลย ในเกรด L จะเซตแบบนี้นะคะ มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยนะคะ จุดเดียวเลย เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ วันเดือนปีเห็นไหมคะ แล้วก็เวลานะคะ วันที่เวลาเปลี่ยนตรงจุดเดียวเลยก็จะวนกลับมาที่เดิมเห็นไหมคะ ODO คือเลขไมล์ที่วิ่งมาทั้งหมดของรถคันนี้นะคะ ตรงแผงประตู แผงประตูนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ เลือกซ้ายขวา แล้วก็โยกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟฟ้า ขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ด้วย ส่วนตัวนี้เป็น central lock นะคะ กระจกล็อกกับปลดล็อก ตัวนี้ตัวล็อกกระจกมาให้เลื่อนขึ้นลงนะคะ ล็อกไว้ ส่วนฝั่งคนขับไม่ได้ล็อกนะคะ จะเป็นออโต้ ล็อกไม่ได้ cab ค่ะ ตัว cab เปิด cab ได้ นี่เลย 90 องศานะคะ cab เปิดได้ 90 องศาเลย นี่นะคะ ส่วนตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำ เดินได้สีขาว นี่พวงมาลัยนะคะ ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวปรับ ตัวหน้าจอนี้นะคะ นี่ หน้าจอเครื่องเล่น ตัวนี้ปรับเสียงนะคะ ปรับโหมด เหมือนกันกับตัว LDA เลยนะคะ L กับ LDA เหมือนกัน ตัวนี้จะมีตัวปรับฝั่งซ้ายแล้วก็รับสายนะคะ รับสายวางสาย แล้วก็เป็นคำสั่งเสียงนะคะ กดแล้วก็พูดได้ เหมือน Siri นะคะ ถ้าใครใช้ iPhone อยู่คล้ายๆกันนะคะ กดแล้วก็พูดนะคะ ให้ทำตามคำสั่งเสียง นี่ตัวเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง นี่นะคะ เบรกมือค่ะ นี่เลยเบรกมือ การใช้งานนะคะที่ง่ายๆ กดขึ้นนิดนึงนะคะ ดึงขึ้นนิดนึงแล้วกดตัวนี้ลง นี่ปลดเบรกมือแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ที่เท้าแขนตรงกลางนะคะ พร้อมกับ ที่วางของ ที่วางแก้วตรงกลางก็มีนะคะ ด้านข้างก็มีซ้ายขวา นี่เลยกดไปปึ๊บ นี่ ตัวนี้นอกจากวางแก้วเราวางอย่างอื่นได้นะคะ ดันตัวนี้เข้าไป วางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แอร์ มีซ้ายขวานะคะ แล้วก็ช่องตรงกลางด้วย นี่ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปุ่มปรับแอร์นะคะ ปุ่มปรับแอร์ นี่ทิศทางแอร์นะคะ ตามลูกศรเลยเนาะแรงลมค่ะ แรงลม แล้วก็น้ำยาแอร์นะคะ ตอนนี้ปรับได้ AC ตัวนี้นะคะก็คือคอมแอร์ทำงานเนาะ ปกติแล้วนะคะ ต้องขึ้นสีขาวนะ อันนี้คือกดปิดนะคะ จะออกแต่ลมอย่างเดียว ลูกค้าบางท่านออกรถไป เอ๊ะทำไมแอร์อีซูซุไม่เย็น นะคะอย่าลืมนะคะ มืออาจจะไปโดนตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ต้องติดนะคะ ไฟสีขาวต้องติดนะ แอร์ถึงจะเย็นนะคะ ไม่งั้นออกแต่ลมเนาะ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ไฟไม่ติดเห็นไหม ถ้าเรากดไปปุ๊บถึงจะติดสีส้มๆนะคะ ตัวนี้คือเส้นไร้ฝ้าข้างหลังนะคะ อยู่ตรงกระจกด้านหลัง เวลากระจกมีฝ้านะคะ ไม่ชัด ตัวนี้ก็กดปุ่มละลายฝ้าได้ เป็น ลวดละลายความร้อนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ปรับได้ซ้ายขวาเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตามรูปเลยนะคะ กลิ่นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ ถ้าเลื่อนมาด้านนี้ เห็นไหมคะ กลิ่นอากาศด้านนอกเข้ามาในรถได้นะคะ นี่ลองดูนะคะเผื่อว่าปรับเปลี่ยนผิดจุดนะคะ ทำไมกลิ่น ควันน้ำมันรถทำไมถึงเข้ามาในรถเราได้นะคะลองดูเผื่อ เด็กๆนะคะที่ขึ้นรถเขาอาจจะเล่นหรือปรับเปลี่ยนนะคะลองดูตรงนี้ ได้ ส่วนตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะคะ นี่หัวกลม ตัวนี้ USB นะคะตัว LDA USB จะอยู่ตรงนี้นะส่วนตัวใหม่นะคะ USB จะอยู่ด้านบนตรงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไล่ทีละจุดเนาะ อันนี้ก็คือไฟสถานะการทำงานของ Airbag นะคะอันนี้ on อันนี้ off เอาเคยพูดไปแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะข้อแตกต่างนี่เลย ข้อแตกต่างของตัวหน้าจอนะคะ L กับ LDA อยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่เครื่องเล่น2ดีนจะเป็นแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะ ให้ดูชัดๆ เครื่องเล่น2ดีนหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนั้นจะเล่นแผ่นไม่ได้นะคะ LDA จะเล่นแผ่นไม่ได้แต่ตอนนี้สามารถใส่แผ่นได้ นี่นะคะอยู่ตรงช่องนี้ กดเปิดนะคะเอาแผ่นออกก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่เลยอันนี้กดเปิดปิดนะคะปุ่มเปิดปิด power อยู่ตรงนี้ นี่เลย แล้วก็มีเดียนะคะเราสามารถกด นี่นะคะเลือกฟังก์ชัน USB เห็นไหมคะ Bluetooth เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะคะAUX นะคะอยู่ช่องเดียวกันกับ USB เห็นไหมคะมันจะมีร่องอยู่ใช้เล็บนี่แหละเงี้ยนะคะเหมือนกันนะคะเปิดได้เหมือนกันเดี๋ยวสาธิตให้ดูกันแล้วกันเนาะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ ไม่ค่อยถนัดเล็บ ตัดเล็บแล้วด้วยเล็บสั้นนะคะ ได้แล้วนะคะนี่ตรงนี้ USB นะคะตัวนี้ AUX อยู่ในช่องเดียวกันนะคะเวลาปิดเราก็ปิดอย่างนี้ได้เลย นี่เห็นไหมคะ ฟังวิทยุเราก็กด radio ได้เลยนะคะตามนี้เลย เลือก ฟังก์ชันก่อนนะคะเราจะเล่นตัวไหน นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นวอลลุ่มนะคะจะอยู่ฝั่งด้านนี้ แล้วก็รับสายตรงนี้ก็ได้หรือว่าที่พวงมาลัยก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้คำสั่งเสียงแต่มีตรงนี้นะคะแล้วก็เห็นไหมคะสัญลักษณ์เหมือนกันเลย นี่ หน้าจอจะสะท้อนนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแบบ2ดีนนะคะ เพิ่งจะรีวิวครั้งแรกเลยเหมือนกันนะคะรถเพิ่งจะมาเพราะตัว L เนี่ยจะออกมาทีหลังนะคะตัวที่เป็นเครื่องเล่น2ดีนนะคะ แบบ2ดีนจะออกมาทีหลังเพิ่งมีผลิตออกมาทีหลังนะคะ รถเพิ่งจะผลิตออกมาทีหลังส่วนตัว LDA จะมาก่อนนะคะ LDA กับ Z นะคะ หน้าจอ 7 นิ้วจะมาก่อน ส่วนตัวนี้เพิ่งจะผลิตมาทีหลังนะคะ เพราะว่าตอนแรกรถจะยังไม่มีจำหน่ายให้ในรุ่นที่เป็นเกรด L นะคะ ก็คือคันนี้ ราคาอยู่ที่ 715,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ 78,000 บาทนะคะสำหรับตัวหน้าจอแบบนี้ ใครที่ไม่อยากได้หน้าจอนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นแบบ 2D นะคะ แต่ถ้าตัวที่มีหน้าจอราคาเพิ่มขึ้น 15,000 บาทนะคะ มีจอพร้อมกล้องมองหลังนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็สะท้อนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ จากหน้าจอโทรศัพท์เราขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอตัวนี้ได้ อันนั้นจะเป็นในรุ่นเกรด LDA นะคะ 723,000 บาท ในรุ่นสีขาวนะคะ แล้วก็สีเมทัลลิกบวกอีก 7,000 ก็เป็น 730,000 นี่ในเกรดที่เป็นตัว L นะคะ ตัว L ตัว L ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ เพราะมีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะคะ ถามถึงตัวเกรด L นะคะ ตอนนี้มีรถออกมาจำหน่ายแล้วนะคะ มีให้มาชมแล้วนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทร 089-499-9840 นะคะ แล้วก็ ID Line aor5090 นะคะ ติดต่อมาได้เลย สะดวกช่องทางไหนนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเลย ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วย ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่หรือดูย้อนหลังนะคะ ฝากแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เพื่อนๆ พี่น้องเราก็จะได้เห็นด้วยกันนะคะ จะได้ชมด้วยกันว่ารุ่นนี้มีออปชั่นเป็นยังไงบ้างเนาะยังไงก็อย่าลืมนัดของเราด้วยนะคะ วันเสาร์ เสาร์นี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวอ้อจะส่งข่าว แจ้งข่าวไว้ที่หน้าเพจนะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนติดต่อสอบถามได้เลย เดี๋ยวมีรีวิวนะคะ เดี๋ยวทำรีวิวคลิปก็เป็นรุ่นอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวมา ลงในเพจให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยังไงอัพวิดีโอลงให้เรื่อยๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย ใครสนใจติดต่อมาได้เลย 089-499-9840 นะคะ แล้วก็ ID Line aor5090 นะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขกับอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ลากันไปก่อน ใครที่แชร์ให้อ้อแล้วขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะรวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้มี OT มีงานทำนะคะ ไม่ตกงานเนาะเราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะ สู้ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ